ที่สุรินทร์เองนี่ก็ตกกันแบบ ไม่ลืมหูลืมตาครับท่วมเลยนะ ฝากกันด้วยนะครับผลงานหนังกลางแปลงน้องใหม่ครับ ไอเอส ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับ ที่อยู่ด้านหลังๆนะครับเข้ามาด้านในกันเลยนะครับ บทเพลงมันๆเราก็จะเริ่มสนุกกันไปเรื่อย
105 is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you. Wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan.
ค่อยๆเร่ง speed กันไปครับ
And you know one of these days when I get
ชั่วโมงแห่งความมันช่วงนี้ครับ
by you every
ยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยชาวโคกเหล็กครับ
things in life will forever be enough. So there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well, you
มาก่อนสนุกกันก่อนนะครับหนังยังไม่ฉายครับยังไม่ถึงเวลาครับ
you
เซอร์ แพร่ภาพสดอยู่นะครับแบตจะหมดแล้ว น่าจะไม่เกิน10 นาที
How many girls in the world can make me feel like this? Baby, I don't ever plan to find out. The more I look, the more I find the reasons why. You're the love of my life. You know one of these days when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life will forever be enough. So there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well, you
ความมันที่สะใจครับ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ
I will mean it. I say,
สวนเสหาปาเต้ หยุดไม่ได้ครับถ้าหัวใจอยากจะดิ้นวันนี้ครับย้อนยุคกันนิดหนึ่ง
and if I lost everything and my heart it means nothing, 'cause I have you, girl, I have you. To get right down on bended knee, nothing else would ever be better, better. The day when I say, well, you, I swear that I Mean it, I say, will you? I say, will you marry me? I swear that I will mean it. I say, will you? And will you, baby? Got me singing. Got me.
อ้าวช่วงนี้จัดให้วัยรุ่นยุค 90 ถ้ามี สุขใจโดย ไอเอส ภาพยนตร์นะครับ
เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไป เขาบอกคำว่าฮักแพงคักมากหลายก็ไป เขาก็เปหัวใจให้เขาจนบ่มีฮอดหมองติวนอนแทงโตปานตาและบอกได้เคยขึ้นว่าตัวให้เฮาไถนาทงน้อยจนเขาดอกมันพอเกี่ยว แค่ย้อนว่าเสือคนง่ายควายก็ยังบ่ปาน เจ็บมาจนขี้คร้านแล้วเด้อ เธอก็บ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายโอ้บ่ โอ้ เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลี
บรรยากาศเริ่มสนุกแล้วครับ
แค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียว
ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นช่วงนี้ครับ
สืบพันธุ์แล้วก็จาก
แฟนๆภาพยนตร์อดใจรอสักครู่
บ่ฮักก็สร้างเขาสิเป็นไล่ทาง ก็สร้าง หัวมันว้าวว้าวว้าว
ฝากผลงานหนังกลางแปลงยุคใหม่ครับ ไอเอส ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์หรือว่า ไอเอส Sound Digital Movie ครับ
ก็ย้อนว่า
ระบบเสียงวันนี้เป็น digital surround 7.1 ครับ
ควาย
ระบบแยกเสียงสมจริงครับ
ปานเจ็บมาจนขี้คร้านแล้วเด้อ เธอก็
วันนี้พื้นที่ข้างหลังเครื่องฉายนี่แฉะหน่อยนะฮะเพราะว่าฝนตกเมื่อเช้าหนักมากครับ
คนใจ บ่ โอ้
แต่สนามด้านหน้าเครื่องฉายนี้ ยังแห้งอยู่ครับเรียนเชิญเลย
มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่
เดินลึกเข้ามาเดินลึกเข้ามาครับ
เขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขาบ่ฮักก็สร้างเขาสิเป็นไล่ทางก็สร้าง เขาแค่มาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสนสั้นเขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น สืบพันธุ์แล้วก็จากไปเขาบ่ฮักก็สร้าง
สนใจเสื้อยืดที่ระลึกครับแฟนคลับ ไอเอส นะครับเชิญด้านหลังเครื่องฉายครับ
ก็ หัวมันว้าว
ซื้อกันตอนนี้ครับแถมสติ๊กเกอร์แถมแผ่นซีดีด้วยนะครับ กับเพลงที่คุณขอมาครับ มาเลยมาเลยแล้วหน้าจอเลย
มื้อนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสานอีถอย ลงทุ่งหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่
จวดจวดไปเลยเลย
หวกมาเขียดกินน้ำแมงดาและกบ
อย่าปล่อยเวลาให้สูญเปล่าครับ
มื้อนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลง
เวลามันมีน้อย
แรงหอมหึมหึมกินตำดัง มีตำบักหุ่งหมกฮวกและกุ้งหางถอนหายใจดังๆกำลังนั่งแม่คอยไต่เพิ่นอยากที่ห้อง
ห่อหมกฮวกไปฝากป้าหน่อยแล้ว
คอยเป่าไปเอาห้องหมกหัวให้ป้าสะก่อนถึงไปหอดเฮือนป้าเอิ้นหาป้ามาสะก่อนป้าเฮาบ่อยู่
แฟนๆคลับที่ติดตามรับชมทางเฟซไลฟ์ครับ เดี๋ยวจะขอยุติก่อนนะฮะเพราะว่าแบตจะหมดครับ
อากาศรถเสือกยางหัว
ชาร์จแบตก่อน
รถกะเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นเทิบเทิบฟ้าห้องเทิบเทิบฝนกะตกคำหากหัวไหลมาหอดคำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหกหัว หมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเปิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกคำหากหัว
รายงานสดๆนะครับจากบ้านโคกเหล็กครับอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ บรรยากาศหนังกลางแปลงครับ ไอเอส ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ ติดต่อที่ 081 876 7530 ครับ
ระยะทาง มันก็ไกลห่างส่วนที่ฮอดเฮียนเฮา
เชิญ
คนไว้หลาย หูอยู่ดอกว่าเป็นลูกใส่เอาใส่เอา
แบตจะหมดแล้วนะ แพร่ภาพสดตั้งแต่5 โมงกว่าๆ
หิวกะหิวเขา โอ้ย
เชิญ
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกซ้ำหากหัวไหลมาหอดคำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว
เชิญ เชิญ
หมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกะตกคำหากหัวไหลมาหอดคำฝนตกคำเฮาเปียกหอดหมกหัว
บ่ต้องย่านไอ้สิไปตีเขาไอ้บ่เอาชีวิตไปเสี่ยงดอกหากเขาสาไอ้บ่ว่าเจ้าดอกเก็บเก่าออกจากใจไอ้สาน้องมีใจไอ้มีได้คือกันน้องยองกันยองกันให้แต่ละว่าพานมมือพอกับภาวนาสาธุเด้ออย่าพอกันอีกเด้อ ความรักที่ บ่มีความหมายจบจบกันไปเอาง่ายๆเลย
รายงานสดนะครับจาก
เป็นโสดบ่ตายสำบายใจ
บ้านโคกเหล็กครับ อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ขอ
กับภาพยนตร์กลางแปลงยุคใหม่ครับ
ดี
ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปซะก็บอกให้ลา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 กันไป แม่นน้องบอกแค่
ทักทายไปยัง FC สกุลพงษ์
พอกันที ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกันสิฮักกับเขาคนนั้นสิเนิร์ดเด ไอ้หน้าตาเด หาไม่มือใดก็ได้ บ่สนใจละภาษาผู้สาวเข้าหาเอามือใดก็ได้ตัวผู้สาวหลายใจละผู้สาวสัวๆเขามาตัวให้ฮักและตายใจเมื่อเลือกแล้วก็บ่ต้องขอโทษโสดก็ดีสิไผก็ได้บ่มีน้ำตามีแต่
เดี๋ยวขออนุญาตจบเพลงนี้จะขอเบรกไว้สักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ความรัก
ได้มาพูดจาประสัยกับพี่น้องบ้านเรานะครับ
เลยบ่
และก็กล่าวเปิดงานนะครับ
เป็นโสดบ่ตาย
ท่านผู้ใหญ่สิริ
ใจน้อง ก็ขอให้น้องโชคดี ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปซะก็บอกให้ลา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 กันไป
ท่านผู้ใหญ่บ้าน วิกวิทย์นะครับ
เป็นน้องบอกแค่ก็แล้วแต่บ่สน
และท่านนพพันธ์นะครับนะวงสุขสันต์
ก็บอกให้ลืม
นายกเทศมนตรีตำบลโคกเหล็กนะครับเดี๋ยวเชิญที่เครื่องฉายด้วยนะครับ
ลืมกัน กับเขาคนนั้นสิเนิร์ดเด ไอ้หน้าตาเด หาไม่มือใดก็ได้ ความรักที่ บ่มีความหมาย จบจบกันไปเอาง่ายๆเลยบ่ เป็นโสดบ่ตายสำบายใจ
ส
ก็ขอให้น้องโชคดี ก็บอกให้ไปให้ไปให้น้องไปซะก็บอกให้ลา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 กันไป
สำหรับเพื่อนๆชาวเฟซไลฟ์ก็จะขอปิดก่อนนะครับ
สนใจ
เดี๋ยวค่อยเข้ามาชมกันใหม่ครับ
ก็บอกให้ลืมให้ลืมให้น้องลืมกัน